มอืม
ปันปัน
ทำยังไงพี่น้อง มาปั๊มน้ำดิ
อืม
กวนนะ
ฮะ ของไหใช่ของไหมืออยู่ดีนี่
อืม นะมาเอา
นี่ก่อนเลย
เนื้องามๆครับพี่น้อง สดๆงามๆมาเด้อครับ แซ่บๆน้ำกันเด้อ
ไหนเนี้ยไว้ดิไหนเนี้ย มา
นะ อืม มาละครับเจ้ากับมาละแซ่บๆ
นี่แหละก็ไปถ่ายมันมั่วมั่วมั่วของของ
ไม่นั่น
มาเลยเป็นยังดอก เอางัวเขาขอกตอนไหน ผมอยู่คนนี้ไหนไม่ถ่ายรูป
มาเด้อมาเด้อ จุจุ
กินเนี่ย นี่ยังไง ไอ้ปุ๊บไอ้มั่ว
อืม บริหนาเพิ่นมาหน้าครับ มามางัวเพิ่น วันนี้บรรยากาศบรรยากาศดีครับ อากาศเย็นเบิดมือนะครับยี่สิบสององศานะครับ เป็นปรากฏการณ์ครับ ผมกับตกใจกันเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ร้อนแห้งครับ หมู่บ้านนี่ซีประมาณสี่สิบองศานะครับสามสิบเก้าหรือสี่สิบองศาประมาณนี้ แต่มาเมื่อนี้ยี่สิบสององศาเมิดมือครับ ยี่สิบสององศาเมิดมือมีสูงสุดยี่สิบห้าองศา มื่อนี้ผมมีตับบ่มีข้างในนะครับ เพราะว่า มันเหมิดนะครับ ไปบ่ทัน อื้อหือ อืม